สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีกรกฎพยากรณ์ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า ในแง่มุมการงาน การเงิน ความรัก และตัวเลขโชคนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกของชาวกรกฎกันบ้างนะครับชาวกรกฎในช่วงนี้เรื่องของจิตใจของคุณนะครับ จิตใจของชาวปูประสบความสำเร็จในการเป็นตัวแทนได้รับมอบหมายอะไรก็ตามเนี่ยก็จะทำอย่างเต็มที่และสำเร็จดังใจอีกด้วยนะครับ เป็นที่รักของเราเทวดา เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณทำงานอยู่ที่คุณได้อาศัยอยู่อีกด้วยนะครับ อีกทั้งคนในสังคมนะครับ มักจะมองว่าคุณชาวราศีกรกฎเนี่ยชาวปูเนี่ยเข้าสังคมได้เก่ง เข้าสังคมได้ง่ายนะครับ มีคุณแฟนที่ดีนะครับ รักและเข้าใจเอาใจใส่คุณ มีความรักที่น่าอิจฉา ไม่เย่อหยิ่ง ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แม้ว่าอาจจะมีใครมากระแนะกระแหนมาอิจฉาคุณ มานินทาคุณ แต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ เพราะว่าชาวกรกฎอยู่กับใจว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหึงหวงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนองนั้นนั่นเอง ในเรื่องของตัวตนนะครับของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ คุณชาวราศีกรกฎเนี่ยมักจะพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อวางอนาคตให้กับคนที่คุณรัก หากชาวกรกฎมีลูกก็มักจะ วางอนาคตไว้ให้กับลูกก็คือพยายามที่จะเก็บสะสมเงินสะสมทองนะครับ เพื่อให้ลูกเรียนดีๆ เพื่อให้ลูกมีการเสริมทักษะชีวิตที่ดี เช่นไปเรียนว่ายน้ำหรือเรียนเสริมทักษะ ด้านวิชาการ เสริมทักษะด้านการกีฬา เสริมทักษะด้านการดนตรีเป็นต้น วาสนาความเป็นไปของชาวลัคนาและราศีกรกฎในช่วงนี้ มักจะเป็นช่วงที่สุขภาพกายดี คนรอบข้างทำให้คุณหงุดหงิดน้อยลงไปตามเยอะทีเดียวนะครับ ความเซนซิทีฟอย่างชาวปูกรกฎเนี่ย จึงค่อนข้างที่จะได้รับความได้รับเรื่องของความกวนใจ ทำให้จิตใจสงบมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ในมุมการเงินเนี่ยการหาเงินของชาวกรกฎเนี่ยแม้ว่าคุณชาวปูเนี่ยจะหาเงินไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่คุณชาวปูเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคทุกอย่างทุกดอกที่เข้ามานะครับทำงานเล็กๆน้อยๆได้ชัดเจนดีนะครับ เช่นการคุมเงินก็จะต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำได้ดีนะครับรายจ่ายจุกจิกนะครับ การควบคุมเองงานเอกสารก็ทำได้ดีทีเดียว แม้ว่าชาวกรกฎชาวปูเนี่ยจะไม่ค่อยจะมีเงินเก็บเพื่ออนาคตของคนที่คุณรักเลยนะครับ หรือเนี่ยความสามารถในการเก็บเงินค่อนข้างที่จะต่ำมาก เพราะว่ามีรายจ่ายเยอะนะครับ แต่ชาวกรกฎก็หลายครั้งหลายคราวนะครับ ที่จะต้องมีความพยายามที่จะเก็บนะครับเก็บเงินแต่ก็ยังแทบไม่ไม่จะแทบไม่เข้าเป้าเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าเมื่อมีมาก็มักจะใช้หมดแทบไม่มีเงินเก็บนั่นเองนะครับ เพื่ออนาคตของคุณที่รักเท่าไหร่นั่นเอง แต่ว่าปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไข และลดปัญหาลงไปนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณแฟนของคุณในเรื่องของการเงินนะครับ ทั้งทั้งที่คุณแฟนของคุณอาจจะเต็มใจหรือไม่เป็นไม่หรือไม่ตามนะครับ แต่คุณแฟนของคุณก็น่าจะรับรู้ว่าชาวกรกฎมีค่าใช้จ่ายอย่างไร และควรจะเก็บอย่างไรมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับทำให้คุณแฟนของคุณตระหนักในจุดนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในมุมความรักหัวใจของชาวราศีกรกฎชาวปูนะครับ ปัญหาพื้นฐานเรื่องความรักที่ชาวปูมักจะประสบอยู่ก็เรื่องของเช่นการทำการบ้าน แล้วไม่บรรลุผลตามใจไม่สมอารมณ์หมาย มักจะมีความสุขไม่พร้อมๆกันนะครับ บางครั้งความอึดในทางการบ้านก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกด้วยนะครับ สามีคู่รักของคุณภรรยาของคุณเนี่ยเย็นชา ต่ออนาคตของลูกคุณของคนที่คุณรักเนี่ยในตัวครอบครัวเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ มันไม่ได้ใจคุณนะครับ บ่อยๆครั้งเข้านั่นเอง แต่ข้อดีของคุณแฟนของคุณเนี่ยก็มีมากเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นที่ปรึกษาชั้นดีในงานในส่วนที่คุณมีปัญหานะครับ ที่แก้ไขปัญหาไม่ตกนะครับ แฟนคุณก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ได้ทันท่วงทีในสิ่งที่คุณมีปัญหานะครับ และคุณมักจะเจอทางออกที่ยอดเยี่ยมเมื่อแฟนคุณเมื่อคนที่คุณรักเนี่ยเข้ามาแก้ไขให้คุณโดยตลอดอีกด้วย ในมุมการงานนะครับ การงานของชาวปูนะครับ ยังไม่สำเร็จเรียบร้อยอย่างที่ตั้งใจนะครับ โดยเฉพาะงานราชการหรืองานที่มีเจ้านายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะปัญหามีอยู่ที่ว่าปัญหาเหล่านั้นนะครับ มันมีอยู่ว่าทักษะพื้นฐานในการทำงานของคุณเนี่ย skill ในการทำงานของคุณเนี่ยมันยังต่ำเกินไปนะครับ คุณอาจจะยังฝีมือเนี่ยอาจจะยังด้อยกว่าคนอื่นๆ ในสิ่งแวดล้อมในการทำงานนั้นนะครับ จึงทำให้คนอื่นไม่ไว้ใจวางไม่ไว้วางใจคุณ หรือคุณอาจจะโดนด้อยค่าโดยเพื่อนร่วมงานที่อิจฉาคุณ หรือเพื่อนร่วมงานที่ปากหมาปากปูทำนองนั้นนั่นเองนะครับ จึงทำให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อคล้อยตามคนที่เหม็นหน้าคุณนั่นเองนะครับทำให้ความไว้วางใจตัวคุณมันไม่ดีเท่าที่ควรเลยนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งนะครับ คุณอาจจะกำลังที่จะวางแผนที่จะทำงานใหญ่อยู่นะครับ มีโปรเจกต์ใหญ่สำหรับตัวคุณอยู่นะครับ แต่เหมือนคุณจะขาดอะไรบางอย่าง เช่น ขาดเม็ดเงินในการเริ่มต้น หรือขาดคู่หู ขาดหุ้นส่วนนะครับ ที่คุณเหมือนจะนะครับ คนที่คุณหวังขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ยังอาจจะยังไม่กระตือรือร้นที่จะช่วยคุณให้เริ่มต้นตามแต่ที่คุณต้องการแต่อย่างใดนะ เรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับ ตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีกรกฎดาวเด่นในช่วงนี้ก็ได้
เลขห้า เลขศูนย์ และเลขแปดนะครับ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีกรกฎในช่วงระหว่างที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ